สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ข้าวล้มติด
วันนี้ยูทูบเบอร์มา
ประมาณ
เล่นด้วยครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสี่ยนุ้ยสวัสดีครับ เสี่ยนุ้ยกับเสี่ยตินครับ นี่เสี่ยติน
ตัวนี้น่าจะประมาณเม็ด2 เมตร 8ใช่ไหมนี่หรือว่า3 เมตร
3
3 เมตรเนาะ
ครับ
หนักเท่าไหร่
3 เมตรคาเกียร์3 เมตร ที่อยู่ประมาณ
7 ตันประมาณ7ตัน
รุ่นน้อยหรือรุ่นใหญ่
รุ่นกลาง
รุ่นเล็ก อุ้มกี่ตัน
รุ่นกลาง
กลาง
อุ้ม2ตัน
2 ตัน
2.5 ตันมั้ง
ไม่ถึง
ถึงเหรอเพราะว่ามันใหญ่กว่าเขาว่า
ครับโรลเลอร์ 9ลูก
โอ้สาวเตรียมเงินมาแล้วเนี่ย
โอ้
ตายเลย
<laughs> ลูกยกเลิกแล้วครับ
ทำอะไร22
เดี๋ยว
ปั๊มแฝด
ยกเลิกกลางอากาศเลยเนี่ยกำลังมาจริงๆกำลังจะตัดสินใจเอาเนี่ย
ยกเลิกกลางอากาศเลยโอ้
รุ่นนี้มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณนี้แหละ
400,000อันนี้นี่น้ำมันไรหล่นมานี่
นู่ไฮดรอลิกเติมเกินเลย
ของได้ขึ้นแล้วเนาะ
อ๋อ
มันหยดแหละมันหยดมันรั่วพอนี้เขาบอกว่าขาดมั้งเขาขึ้นไปเติมปุ๊บเขา เทเกิน
ชอบแต่ระบบสายพานมันเนาะ เกษตร
อันนี้
มันไม่ค่อยเทอะทะไหม
ถ้าอยู่กับผมนะ ผมจะแยก
ดูแลรักษาง่าย
ฮะ
นะถ้าอยู่กับผม
นี่
อันนี้ไปของมันแล้ว สร้าง ตั้งแท่นตรงนั้น ใส่เผาตรงนี้ยิงแยกเอา แยกกับตัวตู้
โอ้ตัวใหม่ใช่ไหม
ถ้าอยู่กับผมนะ แยกแน่นอน
ตัวใหม่มันของจุกคนซิ่งไงเขาจะแยก <coughs> ไปปั่นตู้ปั่น ปั๊มต่างหาก
นี่
ใช่
แล้วเอาตัวไหนไปปั่นตู้
ก็เนี่ยสองทางเลย
นี่ไง นี่ไงเอาตัวนี้ไงเราเพิ่มตัวนี้อีกตัวเดินต่างหากเลย
แต่เพิ่มตัว
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เครื่องมันจะไม่โหลด
ตัวเดิน
มันจะไม่ฉุดกันไง
เรื่องมันยัก
แยกสายพานมันจะไม่ฉุดกันอันนี้ก็
ยักษ์ใส่
เราตอนออก
ถ้ามันตึงปากมันก็ไปได้หมดเลยนะ
เซติน ตอนแจ้งเลยตอนออก อันนี้ก็ชุดหนึ่งแล้วก็เราเพิ่มโมเล่ตรงนี้ชุดหนึ่ง ตัวเดินอย่างเดียว
ตัวเดิน
ครับตัวเดินอย่างเดียว
นี่ไปตัวเดิน
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตอน นี่ไง
ไปตู้
แล้วตอนนั้นออก ตอนนั้นออกแล้วเข้ามานี่ เพิ่มสายพานอีก5วินอีก5ร่องอันนี้ก็เป็น10แยกกัน แยกกัน
อ๋อแยกกันเลย
ตอนออกไงตัวนี้ก็เลาะออก
ใส่โมเล่ตัวนั้นอีกตัวนึง
ใส่อีกตัวหนึ่งทำแท่นตรงนี้แหละ แล้วก็มานี้
ตัวนี้ที่เดิม
ที่เดิม วางแผนไว้อย่างดีครับ
วางแผนไว้แต่
ตัวนี้ก็ยังใช้
<laughs>
เจ้าของตกใจแล้วครับ
สายพานไปฉุดที่เดิมตัวนี้
ครับใช่ครับ
เอาไว้
แต่นี้ไปนี่ต่างหากอีก
ยังไม่ขายครับ
ครับ
ผมเอามาแล้วแต่เจ้าของขายตรงมาเลย
นี่เจียง
ยังไม่ขาย
เกือบแล้วอะไร
เกือบแล้วไหมล่ะ
เกือบแล้ว
โอ้ดีมากเลย
มันโทรบอยดิ
แม่ เอาเริ่มตัวเนาะ
มันโทรคุณเตาบอยดิต้องโทรปรับมาจาก
เอานี่ท่อเสียบอยนี่
ฮะ
ท่อเสียบอย
นี่นะ
ครับ
เสียบอยทำให้ป่ะ
บอยคอมเมนต์โม้นะ
ครับ น่าจะมีคนซื้อแล้วช่างมาทำเองหรือมั้งเสียบอยไม่ได้มาหรือมั้งตัวนี้ ต้องถามแกดู
ไม่ได้เนี่ยโทรเสียบอย
เขาเข้าใหม่ด้วย
อ๋อเจ๊มือว่ะแต่มือดูว่ะ
ที่เขาฟัง
เสียบอยคอมเมนต์
คอมเมนต์โม่อะไรเนี่ย
อันนี้โทรผมนี่
นี่นะ
<laughs> อันนี้ท่อเสียบอย
อ๋อ
ดูไอ้ตรงนั้นมันบอก
ครับ
โอ้แสดงว่าตัวนี้ท่อเดิมมันจะเป็นแบบ
เฉียงบอก
เฉียง แต่เขาไปดัดแปลงทำเป็นท่อ ตั้ง
โอ้เสียตินอุตส่าห์มาดูรถครับนี่โอ้
โทรไปหาใหม่สิ
<laughs> ว่าไม่ขายแล้วโอ้โห
ลองดูหน่อยนะเดี๋ยว
ให้เทสหน่อยพี่
ลองดูหน่อย
ฟังเสียงหน่อย
อันนี้มันครบ
ไหน
ช่วงล่างอ่ะ
ครบไหน
มันหลวมหมดแล้วมันครบ
ฝั่งนี้นะ
ครับมันหมุนไม่ได้มันต้องค่อยๆไปไม่งั้นเดี๋ยวก็ลามไปลูกปงลูกปืนอีก
นี่เจียง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เฮ้ยมา ลองเลย มาชนะหนู มาอื่นกล้อง
แต่นิ่มอยู่ มันไม่ดังไม่อะไรตู้ก็นิ่มอยู่
ครับ โอ้ผมไม่ได้ถ่ายไปเลยเมื่อเช้า ให้ลูกน้องถ่ายให้ก่อนครับผม
พากันกินข้าวยังนี่ เฮ้ยเสียติน
ฮะ
พากันกินข้าวยัง
ต้องสลาใบยังไงครับ
ไปเดี๋ยวพาไปกินข้าว เดี๋ยวเลี้ยงข้าววันนี้ เดี๋ยวพาเสียตินไปกินข้าวครับท่านผู้ชม
จ้า
เฮ้ย
โอ้เพียบอร์
ทางไงขยับเลยเนอะ ไวโซใจเลยเลิกไม่แรงเลย
ใครที่เอาบอยเจริญพอถ่ายรูป ตอนเทดินส่งให้ด้วยตรงหน้างาน แล้วก็ถ่ายรูปแมคโครลงขุดดินให้ด้วย
อันนี้ตู้ ตัดแล้ววินเลย
ก็เราเดี๋ยว
ก็สายพานก็ละบาง
อัตเตราวไอ้เตอร์
มองเห็นจุดบอดอยู่หลายจุดอยู่ แต่เราก็ต้องแก้ไง
แก้ไขเนาะ เดี๋ยวดันแล้ว
เป็นเกลียวดันแล้ว
เลด ปากเลด
เป็นเกลียวดันแล้ว
ก็ติ้งแล้วนี่บุญเสียนะ
ฮะ เหยียบคราบกันด้วยนะเหยียบคราบด้วยนะ
อ๋อหนักรองเด้ กรอง
ปรำ
ฮะ
เด็กเป่ากรองยัง ฮะหนักกรองซะหน่อยพรมกรอง ฝุ่นมันเข้า
เทเลอร์กี่สนอง
เทเลอร์ก็ต้องไปดูเองแต่คันซีไม่สวย แต่ยังว่าเนาะเขายกเลิกแล้ว เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาเสี่ยตินไปกินข้าวกันครับ กับเสี่ยนุ้ย